ตอนนี้ผมเล่นมาตั้งพักนึงนะผมเล่นไปเพราะว่ามันจะมีด่านเก่าๆอ่าที่แบบมันมีอยู่ก็เลยเล่นให้มันเคลียร์ออกไปก่อนเราจะเล่นด่านใหม่ๆนะครับอันไหนที่แบบเราคุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยเราจะข้ามไปเลยแล้วก็มีสี่หัวนะครับมาช่วยกันเพื่อตอบคำถามหรือว่าหาคำตอบในแต่ละข้อนะครับช่วยกันวันนี้มีแบ็คพี่ยาแล้วก็พี่ไอซ์นะครับแล้วก็ผมฟักข้อที่สิบสองเนี่ยหา
เรามีพีไออยู่
มันก็เหมือนกับ
สีที่เข้มที่สุด
มันก็เหมือนกับลิปสติกผู้หญิงนั่นแหละอันเนี้ยถ้ามึงแยกไม่ออกมึงมันโง่
หาสีที่เข้มที่สุดเหรอ
ใช่
เออ
ก็ไอแถวที่สามมาที่สองอะ
เนี่ยเหรอเห็นปะไม่ใช่น้อง
เฮ้ย
สีอะไรเข้มที่สุด
ถึงผมจะคิดออกผมก็จะให้ทุกคนงอมก่อนอะ
แถวรองสุดท้ายอันรองสุดท้ายปะ
อ่ะลองทายอ่ะนี่ปะใช่เหรอนี่เหรอกูติ๊กอันดำๆก่อนแล้วกันอะ
<laughs> สีแดงเหรอ
เข้มสุดไม่ใช่หมายถึงทุบสุดเข้าใจไหมคำว่าเข้มอ่ะ
ไปโทนแดงหรือว่าอะไรอย่างนั้นอ่ะ
นี่เหรอ
ไม่มันเป็นมันเป็นเกมกวนส้นตีนเกมเนี้ย
<laughs> ติ๊กแม่งทุกอันเลย
อ่ะที่แม่งทุกอันไอ้เหี้ย
กด กดกด
เออ
กดคำว่าเข้มข้างบนดิ
เออ
นี่เหรอเออ
เฮ้ย
โคตรเหี้ย
เอ้า
เอ้ยเกมแม่งโคตร
กูบอกแล้วเกมกวนส้นตีน
นำยีราฟใส่ในตู้เย็น
ไม่ขยายตู้เย็นก่อนได้ไหมขยายมันใหญ่
ใช่ต้องเราต้องขยายตู้เย็นก่อนพี่ใช่ใช่
ทำได้จริง
โอ้โห
ที่ทำได้เอ้า
ไม่เคยเล่นนะสาบานเลย
เข้าไปเลยแล้วเอาไปทำเอาไปใส่ทำเหี้ยอะไรในตู้เย็นอันไหนคือไข่ดิบ
มึงลองเคาะดูทุกอันอะ
งั้นโยน
โยนทำไมพี่ตัวสับแตกพอดีดิ
โยน
ไข่อะไรมีไข่ใครเขามี
เฮ้ย
อันอันไหนคือไข่ไก่ดิบ
ใครเขามีตั้งหกฟองวะใครวะ
คือ
ไอ้แบ๊กมึงมีกี่ฟองอะ
เดี๋ยวแล้วกดทุกกดทุกอันแล้วก็ไม่ถูก
มีสองมีสองฟอง
มีสองฟองเหมือนกัน
เขย่าเหรอเอียงเหรอเทเหรอคว่ำหัวไม่ไม่ได้ไม่ได้พี่ทำหมดแล้ว
ใครจะรู้อ่ะ
ไปเยี่ย ไปเยี่ยเอาคำใบ้ไหม
ตอกตอกข้างล่าง
เฮ้ยขอคำใบ้ดิขอคำใบ้ดิ
อ่ะขอใบขอคำใบหน่อย
เออคำใบ้คำใบ้คำใบ้ลองเคาะไข่ไก่อย่างต่อเนื่องอ๋อ
ไม่ไหวละ ลอง ไอ้เหี้ยมันให้เคาะรัวๆแต่ว่า
เออว่าและ
โอ้ยเอ้ย
แล้วคนถามก็เออ
มาโถ
อ่ะข้อต่อไปแบบ special special อี
บรรจุ ส
พี
ี
บรรจุสี่เหลี่ยมที่สอดคล้องกัน
โอเค
ย่าคำถามคำถามวัดไอ คิวย่า
get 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 มันต้องติ๊กให้ขนานกันทั้งบนและซ้ายข้างล่างอันเดียวนะ
ตัวนี้สิบสอง
เลขห้านั้นต้องติ๊กทุกอัน
สิบสอง
สิบสองจริงเหรอ
ใจเย็นไว้
ใจเย็น
เอาสุดท้ายก่อนพี่
สิบสองเลยนะเนี่ยมันสิบสองเลยนะ
อันสุดท้ายก่อน
อ่ะสุดท้ายก่อนนะ
เออนี่แหละอ่าล้านตรงกลางห้าห้าอันอะ
อันกลางเนี่ย
ตรงกลางอะ
ใช่
อ่าติ๊กให้หมด
อ่านั่นแหละอ่าเหลือเหลือแถว
ด้านล่าง
แถวแรกข้าม
ข้ามไอ้พี่ข้าม
ไอ้เหี้ยทำเป็นตลาดไอ้เหี้ย บอกแล้วไอ้ข้ามช่วยยีราฟให้ได้กินแอปเปิ้ล
ยกยีราฟขึ้นไปเลย
เดี๋ยวว่ายกไปเลยอย่างนั้นแหละ
นี่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้พี่
ยืดยืดคอมันได้วะยืด
งั้นเอาเอางั้น
ยืด
งั้นเอา
คอมันได้วะ
คอเออยืดคอได้ปะ
แอปเปิลลงมาดิ
เขย่าต้นไม้อ่ายืดคอได้ไอ้แก่
นี่ได้ เอ้ยใบดีกว่าว่ะพี่อันนี้ยาก
อันนี้ยากว่ะอันนี้ยากว่ะแดกซะไอสัตว์สูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
สูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ดับไฟแม่งไปเลย ได้ไหมดึงออกอะ
นี่ไงดับได้ดับได้
เฮ้ย
ห้าถังน้ำไหนมีปลา
เอาอีกแล้ว
พี่คิดว่าไง
กดไปกดแบบใครอ่ะ
ทุบถังไปเลย
กดแบบใคร
ทุบถังไปเลย
ไม่มันไม่ออกเหมือนเดิมพี่หนัง
งั้นเท
เอาเอาถังมาเทรวมกันได้ป่ะ
เขย่า
เทวะเทเทเอ้ยนี่ไงผมคว่ำลงผมคว่ำลงเนี่ยนะเนี่ยอ๋อเนี่ย
เออตรงนี้ไม่ปานะเอออยาก
เกมยังป่วยเลย
ด่านนี้ต้องชนะตาคุณแล้วถึงเวลาตาเราแล้วกดนี่ปุ๊บเห็นปะ
แพ้
อ๋อผมสีนี่ใช่ปะ
ใช่คนสี
มึงเป็นวงกลมมึงเป็นวงกลม
กดสองนิ้วแม่ง
อ่ะผมว่าน่าจะกดสองนิ้วพี่
นี่ไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้โคตรโกง
โกงเหี้ยกี่โกงเดินไปทางออก
เร็วเดินไม่มีทางออก
ตรงปุ๊บ เอ้าชนอุ้ย
ทางออกโดนปิดเอาไว้
มึงลากไปเลยได้ปะลากออกไปทางข้างนอกเออแล้วก็ลากออกไปเลยอะ
นี่ไง เนี่ย
เออ
เอาไม่
<laughs>
เออ
ได้ดีกว่า
ก็เดินไปทางออกเลยอะ
ไม่ไม่ขึ้นบนดิเอาขึ้นบนดิ
อ๋ออ้อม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 
เออ
จะลงล่างทำไมอ่ะ
วันนั้นตีที่หมายเลยเกม
โคตรเหี้ยเลย
ทางออกอยู่ไหนนะ ตรงไหนเอ่ย
เข้าก่อนเข้าก่อน
ไม่ไม่เห็นมีเลยตอนเนี้ย
เอาเอาเอาเลยอีก
แค่ตรงนี้ปะ
เข้าไปก่อนแล้วค่อยออกมาอีกรอบ
นับมด
อยู่หลังหินอีกไหมนะ
เฮียมานับ เฮ้ยออกมาดิ
ก็ว่าน่าจะแค่นี้แหละจัดตัว <laughs> กวนตีน
เขย่า
นับหมด
กูว่ากวนตีนกูละ เฮ้ยไม่ใช่พี่ ซูมหินปะซูมหินดูเอ้ยซูมได้นี่ไงโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยเป็นแม่งเป็นอันนี้เลยตะขาบเลย
แม่งเป็นดงเลยสัตว์
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดตัว โอเคผ่านเจ้ามดน้อยหนีไปไหนหนีไปหาแม่มึงอะ
<laughs>
ทับช่วยมัน
ทำอย่างไรเด็กผู้ชายถึงจะชนะ
เอาทุกอย่างอ่ะเอา
เอาแมว เอาทุกอย่างไปทับ
นี่ไง
ลูกไม้หิน
เฮ้ยไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
นี่ไงเลื่อนมาเนี่ยอยู่ตรงกลาง
<laughs> ปัญญาอ่อน
นำสิ่งของทั้งหมดใส่ไว้ในกล่อง
ขยายกล่อง
อืมน่าจะขยายกล่องอยู่แล้วมั้ง
อืมไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยเข้าไปแล้ว
เอา
ก็เข้าไปเฉยๆนี่แหละเนี่ยก็เข้าไปเฉยๆนี่แหละ
โอ้
<laughs>
<laughs> จะอะไรอะพี่
เอาไหนยังไม่เสร็จเลยอะ
นี่ไงก็เหลืออีกเนี่ยเข้าไปอีกเนี่ยเออนี่
ปิดปิดกล่องเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยเจอเข้าไปด้วย
โจทย์มึงเอาไปเลย
กล่องวิเศษคำถามคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถม กูหลบเรียนดิตอนประถมอ่ะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเหรอ
จัดการดิ
ไม่ได้พี่อาพี่อาดิ
สาม
บวกกัน
มันบวกตั้งแต่ข้างบนลงมาหรือเปล่า
หนึ่งบวกสองบวกสามเป็นหกบวกกันเป็นเจ็ด
มันบวกข้างบนลงมาไหม
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่
อ๋อเอาหน้าข้างบนได้เหรอหน้าข้างบนได้เหรอผมน่าจะข้างล่าง
ยี่สิบเอ็ด
ผิดเฮ้ย
มันต้องเป็นเฮียอะไรที่เฮียแน่
<laughs>
ทำไมเราโง่จังวะ
อ่าลองบวกตามมันดิลองลองบวกตามมันดิ
ที่สุดยอด
ๆสามอะพี่ลองสามดิ
อ่าลองสามนะ
มันถามว่าคำถามคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมนี่ข้อนี้คือคำตอบข้ออะไร
ตอบสี่โอเค
ห้าสิบหก
ใช่
ผิด
ว่าตอบสองว่ะ
อ่าสองผิด
มันคูณมันคูณหรือเปล่า
หกห้าหกห้าหก
ห้าหก ผิดประถมพี่ประถมเขาเรียนกันอย่างนี้แหละ
มันประถมอะไร
โรงเรียนอะไรวะ
ถามคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถม
กูว่าแล้วจะมีข้อหนึ่งที่ตันๆเนี่ยอ๋อแบบนี้เนี่ย
ไม่เจ็ดสามตัวเจ็ดสามตัวดิ
อ๋อผมเข้าใจผมเข้าใจพี่ยานะแบบในแนวแบบ
เออว่ะ
ช้อยแรกก็เป็นเจ็ดช้อยสองก็เป็นเจ็ดช้อยสามก็เป็นเจ็ดอย่างเงี้ยอ่ะ ผิดโอ้โหแต่แต่แต่ใกล้พี่ใกล้ใกล้ใกล้
เนี่ย
ใกล้ยังไงวะ
ใกล้ที่บวมอะสมองอะใกล้แล้วอะ
ใกล้ยังไงวะ
ยอม
ยอมไอ้เนี่ยกูยอมเหมือนกัน
ยอมเหมือนกัน ยอมแล้วเหมือนกัน
พี่เห็นหนึ่งสองสามหนึ่งบวกสองบวกสามบวกหนึ่งแต่
อืม นะฮะ
พี่ดูหนึ่งนะหนึ่งตัวท้ายแถวแรกนะแล้วก็แถวหน้ามันไม่มีเครื่องหมายบวกไงมันเลยเป็นสิบเอ็ด
อ๋อ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นมันไม่ผิด
เฮ้ย
มันเป็นแค่แบบบรรทัดซ้อนกันเฉยๆแต่ถ้ามันมาเรียงกันมันจะเป็นอย่างนั้นอ่าลองลองนึกภาพที่มันเรียงเรียงเป็นแถวเดียวกันอ่ะมันจะเท่ากับสามสิบเก้า ยืนยันคำตอบนี่ไง อ่ะ
พระเจ้าหลับนานเกินไปแล้วรีบเรียกโซโซให้ตื่นเร็ว
กูทุบแม่งเลย
เอาค้อนทุบไป
ขอดูหัวพี่พี่ก็ตะโกนเลยพี่ตะโกนเลย
เอาแมงวันเข้าปาก
พี่ตะ พี่ตะโกนเลยให้แม่มาปลุกให้แม่มาปลุก
นี่ไงเปิดประตูนี่ไง
เออแม่มันสวยจังวะ
คุณแม่เข้ามาปลุกโซโซแล้วอุ้ย
เฮ้ย ผมเองลูกผมเอง
นั่นแม่นายเหรอ <laughs> นั่นแม่นายเหรอ
นั่นแม่นายเหรอ
หากหนึ่งเท่ากับห้าสองเท่ากับสิบห้า
อ่ะให้วินอ่านก่อน
สามเท่ากับสองร้อยสิบห้า สี่เท่ากับสามพันสองร้อยสิบห้า
มัน มันเขียนมาตั้งแต่แรกแล้วว่าว่าหนึ่งเท่ากับห้ามันก็ต้องห้าก็ต้องเท่ากับหนึ่ง
ถ้างั้นห้าจะเท่ากับน่าก็น่าจะหนึ่งแล้วผมว่าหนึ่งเท่ากับห้า
หนึ่ง
ห้าก็ต้องเท่ากับหนึ่ง
แต่ถ้าหนึ่งไม่ได้กูสมองบวมรอบสอง
<laughs> แก้วน้ำอันไหนเต็มก่อนกัน
ตามหลักแล้วแก้วน้ำที่เต็มก่อนคือแก้วน้ำที่อยู่ล่างสุด
อันนี้ไง ใช่เหรอ นี่เหรอพี่
แก้วน้ำที่สามอะ
ผมติ๊กทุกอันนะมันจะทำลายทฤษฎีของพี่ทั้งหมดแล้วพี่
แก้วน้ำแรกแก้วน้ำแรกอะแก้วน้ำแรกแก้วน้ำแรกเลย
ไม่
โอ้
ใช่
มันทำลายไปหมดแล้วพี่
ย
แก้วไหนนั่นหนึ่งสองสามสี่
ตัดสายออกได้ไหม ไม่ได้
มันเอ้ยยกได้ยกได้
เออว่ะยกไปที่อื่นยกไปที่อื่น มันจะบินไปไหนอะ
<laughs>
มันเออ
เออเอาไว้แทนแทนที่อะเอาไว้แทนที่แม่งไงถึงหนึ่งอะหนึ่งก็คือหนึ่งอะเออนั่นแหละ
เออเออ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเกมโง่
ดึงดึงออก
คนตอบก็โง่
ดึงดึงดึงออกออกได้กี่อันนะวิน
ดึงได้อันเดียวพี่ดึงอันเดียวได้แค่เลขหนึ่งเฮ้ยทำไมไม่ได้วะเฮียคืออะไรวะเอ้าอะไรอ่ะอะไรอ่ะกูกดอะไรมั่วๆไป
เลขสี่ไม่ใช่พี่กดเลขสี่
อะไรวะแล้วก็ไม่รู้คำตอบเลยเลยที่
อ๋อก็คือมันต้องดึงออกก่อนแล้วก็ค่อยกดได้โอเคข้อง่ายๆหน่อยทำสมการให้เท่ากัน
ลายมือพี่ตังเนี่ยยังตามมันหลอกหลอนอีกเหรอ
เออเรื่องสมการกูไปดีกว่า
เฮียอะไรเป็นสมการอะไรเนี่ยกูยังไม่รู้เลยว่าสมการคืออะไร
เพราะเดี๋ยว
มันจะมีกรรมการคอรนอหรนม
สมัคร
แล้วแล้วถ้าเป็นกรรมการนะ
อะไรพวกเนี้ย ถ้ากรรมการก็คือแบบว่ามันไม่ใช่ผู้เล่นไงอะไร
ไม่
เออ
มันคือศูนย์จุดเจ็ดกับศูนย์จุดสามปะ
นี่
เย็ด
เย่แล้วต้องตอบไงพี่
เออ
ตอบไงพี่
นั่นเนี่ย
หนึ่งสองสี่
ไม่แล้วมันลากอะไรได้ไหมแล้วมันจะให้เราแก้ยังไงนี่
ทำอะไรมันเอ้ยลากได้ดีกว่า
อ๋อ
หึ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 
เนี่ยกลายเป็นสองไงเนี่ยผมเก่ง
ไม่เท่ากับมันต้องอยู่ เออ
<laughs> ผมเก่งผมไม่รู้ผมไม่รู้แหละผมเก่งแล้ว
อะไรอ่ะพี่อะไรของพี่ล่ะ
โอ้ปวดหัวไอ้เหี้ยสมองกูเริ่มบวม
<laughs> ทอมจะทำยังไงให้เธอสนใจได้ยังไง
ถอยเกงไอ้ทอมอ่ะ
ถอดกางเกงไอ้ทอมเหรอ
แค่ใหญ่เขาก็ชอบเลี้ยเพื่อน
ถอดวิกไอ้ทอมเหรอ
เอ้ยพี่อันนี้พี่พี่ความพี่พี่ความ
คว่ำเหรอ มาอีกแล้วสายคว่ำสายเขย่าอะไรมาอีกแล้ว เรียบร้อยไม่มีไม่ได้ กระเป๋า
ขโมยกระเป๋าไอ้ผู้หญิงนี่มาได้บ่
ได้
เยอะ
<laughs>
ก็ดีเลย
ได้ดี
รู้ว่า
จับรางวัลใหญ่ได้
เริ่ม มันแค่เราสุ่มจนกว่าจะได้มั้ง
เอ้าผิดด้วย
นี่ไงก็
อ่า
ก็เลื่อนเอาเลยอยากได้อันไหนก็เอาเลย <laughs> นี่ก็หมุนเอาเลยนี่นี่ก็หมุนเอาเอาไหนเอาไหนอันนี้นะ
อ๋ออื่นอื่น
เออวะ
อ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละอ่าอ่านี่แหละเออ
อ่า ได้แล้ว
เลยไม่โกง
<laughs> กี่โกงไอ้สัตว์ด้านล่าง
ด้านล่างมีมันฝรั่งทอดอยู่กี่ถุง
ด้านล่างมีมันฝรั่งทอดอยู่กี่ถุง
มัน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 ไม่มีสักถุงนี่มันเป็นอันเนี้ยเขาไม่เรียกเป็นถุงอ่ะ
ศูนย์ไปศูนย์ไป
ศูนย์นะ
เออเอ้า
ไม่ได้
หก
มันให้นับหรือเปล่าโอ้ยนี่ไงมันซ้อนกันอยู่
โอ้ยโอ้ไม่ซ้อนด้วย
โอ้นี่
โอ้โห
ยังเหลืออีกเยอะยังเหลืออีกเยอะ
โอ้ยแม่ง
ไปผมไปหา
ยังเหลือยังเหลือ
มันโอ้โห มันซ่อนเมียปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่มีละหมดละ
สิบ
สิบถุง ง่ายบางอันก็ง่ายเนี่ยถูกละ ดูแล้วมันต้องเลี้ยงหรอกดูแล้ว
ได้เหมือนกันสองรอบแล้ว
สี่บวกห้าเท่ากับเก้ากลัวไม่ถูก ถูก
โอ้โห
<laughs> ปลูกหมู
พะเยา
ไอ้เอาแกว่งไม่เป็นไร
ผีเสื้อผีเสื้อกระตูดมันลองให้มันหมูน้อยไหม
ขยับขยับผีเสื้อได้ขยับผีเสื้อได้
ขยับไปไว้ตรงปากจมูกมันอะ
ขยับเข้าจมูกเข้าจมูกอ่ะ
อ่า
ค้างไว้ค้างไว้ก่อน
ไม่ได้
ไอ้บังตัวแซดเอาตัวแซดออกแบบว่ากระพือปีกให้ตัวแซดออก
อ่า ไม่ได้
พี่ลองกดตรงนี้ดิขวาล่างอ่ะ
ขวาล่างไหน
ขวาล่างข้ามไปเลย
<laughs> ยอมก็คือยอมมายอมก็คือยอม
ยอมมายอม
ยอมครับ
เออ
อ่ายอมครับ
ยอมครับ
กดปิดจมูกมันให้มันหายใจไม่ออกแล้วมันก็จะตื่น
อ๋อ
เนี่ยมันก็ทารุณวิน
ไม่ได้
เนี่ยผมบอกแล้ว
ทารุณชิบหาย
ทารุณ
ผมผมบอกแล้วกูจมูกรัวๆไง
ช่วยพวกเขาพบรักได้สำเร็จ
ให้หมาไปคาบเพชรมาให้เขาแล้วก็ให้สองคนเนี้รักกัน
อ๋อเอาเพชรให้หมา
อ่าอะไรประมาณนี้
เอาเพชรให้คนง่ายกว่านะว่า
ไม่ได้ เอานี่ปะเอานี่ให้หมาไม่ได้
เออเออเอาหมา
เอาบ้านให้หมาอยู่
เอาเพชรให้คนได้ไหม
เพชรให้คนอ่ะไม่ได้ กินดิกินเข้าไปดิเฮีย
โอเคไปงับงับไปโอ้การรักกันมันยากขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน โรงแรมอ่ะพาเข้าโรงแรมไป
<laughs> มัน <laughs> นี่ไงโรงแรมข้างล่างอะไรบ้างเข้าไปดิ
จบ เออมันมันไม่ยอมไงมันเด็กดีเกินไปอ่ะ
เขย่าเอียงโทรศัพท์
ก็เยาเอียงไม่เป็นไรไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยลองลองกดที่หมารัวๆไหมเฮ้ยอ่านี่ไงเจอแล้วความรัก
อืม
<laughs> ความรักอยู่ตูดหมา
อ๋อไอ้หมาแบบนี้อยู่ตรงตีนหมาจะเป็น
โคตรเหี้ยเลย A E B F C ตัวอักษรต่อไปคือตัวอะไร
เออ
แล้วก็ F ดิงั้นอ่ะ
ตัวดีตัวดีตัวดี
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวดี
นะ
ไม่ใช่ดีด้วย
A B C
โอ้ย
F
G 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 ตัวต่อไปคือ G G G
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
G นะ เฮ้ย
เย็น
คืออะไรพี่ มันคือยังไงอ่ะ
เขาเปิด Google เปล่าเขาเปิด
A
Google เปล่า
A แล้ว E B แล้ว F ก็คือ E E แล้ว F แล้วก็ต้องตามด้วย G ดิเพราะ C มันเป็นตัวที่สามมันมันเว้นวรรคอยู่เห็นไหม A B C ระหว่างที่มันขั้นกันมันก็จะตามด้วย E F G
พูดมากกว่าเงียบเงียบดิ
เออพูดมากกว่าไปไปไป
เงียบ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  หลังหนึ่งชั่วโมงเข็มนาฬิกาจะชี้ไปที่
เข็มไหนอ่ะเข็มสั้นเข็มยาวอ่ะ
หลังหนึ่งหลังหนึ่งชั่วโมงไม่รู้พี่มันไม่ได้บอก
สิบไงสิบสิบ
สิบเหรอสิบไปสิบก็คือละ
สิบถ้าสิบไม่ใช่ก็สิบสองต่อ
ต้องสิบดิ
อ่าสิบไม่ได้
สิบสองสิบสอง
สิบสองนะ ไม่ได้
เลข
หลังหนึ่งชั่วโมงเข็มนาฬิกาจะชี้ไป
เลขสองนะเลขสองนะเลขสอง
เลขสองเหรอ
ที่
สอง
ไม่ได้ นาฬิกาแม่งตายว่ะไอ้เหี้ยก็อยู่ที่เก้านี่แหละนาฬิกาแม่งตาย
เอออยู่ที่เก้าดิเออเออได้กลับมาตาย
เออนาฬิกาแม่งตายอืมถูกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> คนต้นตี
มันเป็นแค่ภาพไม่ขยับหรอกคุณจะหยิบใบไหน
เออเอาหมา
หยิบแม่งหมดเอามาซ้อนกันให้หมดอ่ะนี่
เออซ้อนกันหมดเลยเออนั่นแหละ
เรียบร้อยโลภจริงๆเลยแน่นอนกูต้องการเงินตัวนี้กูร้อน
เอ้า
มีลูกเจี๊ยบอยู่กี่ตัวอยู่ข้างหลังเหรอ
มีลูกจี๊บอยู่กี่ตัว
เออแอบดิแอบ
เออ ได้ไง
เออเหมือน
นี่ไง
โอ้
นั้นเลยอ่ะเหมือนนั้นเลยอ่ะเป็นไฟอ่ะ
ยตามเป็นไฟ
ไม่เหมือนนะเชื่อปะ
เหมือนเชื่อไม่เชื่อ
เชื่อปะ
ไม่เชื่อ
เชื่อ
<laughs> เชื่อดิมันไม่ผ่านเนี่ยมันไม่ผ่านเนี่ยหกตัวเนี่ย
เชื่อ
เชื่อก็ได้ เอาหงอนมันออกดิ
<laughs> ไม่ได้เอาออกไม่ได้
ลูกเจี๊ยบอยู่หนึ่งตัวดิ
เออกูปวดหัวกูปวดหัว
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวอ่ะหนึ่งตัว
หนึ่งตัวเออสองตัว
ผิด ผิด
สามตัว
<laughs> อย่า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 
ทำไมตาผมบอดหรือว่าไม่ใช่หกตัวเหรอ
เออ ดูยังไงมันก็หกนี่ไอ้เหี้ย
โอ้ มันก็มีอยู่หกตัวจะให้ตอบกี่ตัว
สิบสองตัวก็ก็คูณได้เฉยพี่โลนึงอ่ะ
สิบสองตัวนะ อ่า
หัวจะระเบิดแล้วตอนนี้สมองเริ่มบวม
เออ
คุณจึงตอบมาซะพวกคุณจึงตอบมาซะความจริงอ่ะ
อะไรอ่ะ กูตอบไม่ได้ว่ะกูไม่กินไก่ว่ะ
เออใช่ไม่กินไก่ว่ะพี่
กูไม่กินไก่ตอบไม่ได้ว่ะ
ผมก็กินมังสวิรัติพี่ผมกินผักมาทั้งชีวิต
เออเออกินแต่ผักว่ะย่า
กินบ้างดิ
กินแต่ผักอ่ะวิน
ใช่พี่
ลองกินไก่ดูมันอร่อยนะ
ผมดูไม่ออกว่าตัวไหนคือไก่
ผมผมพยายามผมพยายามจะถอดปีกถอดอะไรมันออกอยู่ตอนเนี้ยพยายามอยู่มันทำไม่ได้
อ้า
เอาเหอะ
อะไร
ร้อยบาทเพียไปเหอะ
นี่ไงเหี้ย
ยอมเหอะยอมเหอะยอม
กดรัวแม่งเลย
ขนาดมากดลวงขนาดนี้มันยังไม่ถูกเลยพี่ยอมครับ
เดี๋ยวนะจ้า
มันบอกว่ามันคือสิบเอ็ดตัวไป
อ่า แล้ว แล้วสิบเอ็ดตัวเพราะเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้นี่ไงปุ๊บ
ตัวยังไง
อ่าเห็นปะ
โอ้มันอยู่ข้างในตรงล่างไอ้
เออ
มันแอบอยู่มันแอบอยู่
อืมแจวแจวแจว
<laughs>
สมองบวมเลยกู
ปลอบใจน้องหมาหน่อย
นะกระดูกให้มันกิน
เอา basic เลย basic เลยไม่ได้
เอาหมาให้กระดูกกิน
เออว่ะนี่มีสิทธิ์มันไม่ได้สูง
มันขยับหมาไม่ได้ขยับได้แค่กระดูก
หักกระดูกหมาให้หมากิน
<laughs>
ทำหน้าหมาให้ยิ้มดิทำหน้าหมาให้ยิ้มอ่ะมันทำหน้าบึ้งอย่า
เออเออเออปลอบใจนะ
อ่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำขยับไม่ได้
ดึงหางหมาตัดหางหมาออกเอาปืนมายิงแม่งให้ตาย
<laughs> นี่ล่อล่อล่อไง
เออล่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 อ
ล่อไงกินเปล่ากินเปล่า
มันยิ้มให้มันยิ้มให้มันยิ้มให้
เอ
น้องกินเปล่า
มันยิ้ม
อกินได้ป่ะ
น้อง <laughs> ไอ้เหี้ยมึงสนใจบ้างดิไอ้เหี้ยกระดูกด้วยแดกตีกูเปล่าสัตว์แดกตี
ว่าบวม บวมรอบสองแน่นอนข้อนี้ ดึงปอกคอให้แน่นๆให้มันหายใจไม่ออก
ว่าเจอเกมอะไรวะเนี่ย
<laughs> จะฆ่าหมาทิ้งนะ
ได้เลยอ่ะ
เริ่มโมโหเหี้ย
ยิ้มยอดจังอ่ะ
แม่งก็ทั้งวันอ่ะ
แม่งกดได้อยู่สองอย่างกดได้อยู่สองอย่าง
สองร้อยบาท
เอ้ยเฮ้ยเราเราให้ไปพันนึง
จักรจี้มันดิอ่ะกูขออย่างสุดท้ายแล้วจักรจี้มัน
แล้วก็นี่ยังไงแบบรูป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 เหรอ
เออรูปๆมันตั้งกดที่ตัวมันแล้วรูปๆๆๆมัน
รูปหัวป่ะรูปหัวป่ะเฮ้ย
อืมเรียบร้อยร้อยหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยรูปหัวว่ะยี่สองร้อยบาทเฮ้ย
ยังไม่มีใครลองไงพี่รูปหัว
อะไรวะ
เอาชนะในศึกมวยครั้งนี้เย้
อ๋อจะ
ขยายตัวเลย
เออขยายตัว
ขยายตัวใช่ปะ ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
มันย่อตัวตัวนั้นลงอ่ะ
เขย่า
นี่ไงเปลี่ยนเนี่ย
เอออยู่อ่า
เป็นผมแทนกันตัวเนี้ยต่อยแม่งเหี้ย
เออ
หาแม่ไก่พี่ไก่มาอีกแล้วไก่มาอีกแล้ว
โอ้ยเบื่อไก่
เกลียดไก่
ไอ้จบนี่เดี๋ยวมันจะไปกินไก่ละ
ไก่
ขยับได้
จะได้ขยายได้ขยายได้ให้แม่งเป็นแม่ไก่เองไง
ตีมันให้มัน ตีให้มันร้องไห้ดิเออขยายแหละกูว่า
เออขยายเป็นแม่ไก่
ขยายไม่ได้ขยายไม่ได้ขยายไม่ได้
สามตัวนี้ต้องมีแม่มันสักตัวนึง
ก็คงไม่ง่ายขนาดหาแม่ไก่อะข้างบนว่าตัวอักษรอะ
ขยายไม่ได้ มันบอกให้หาแม่ไก่นะ
อ่ะลองที่ที่ตัวอักษรเลย
ก็น่ะหาแม่ไก่ก็น่ะข้างบนอ่ะตัวตัวโจทย์อ่ะโจทย์อ่ะ
อ่าไม่ได้ รวมรวมมาละรวมมาละผมรวมให้ดูอันนี้
หาเคส
เออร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 อ
อ่ารวมไม่ได้
หาเคสครับหาเคส
อ่า
ขยายก็ไม่ได้ย้ายอย่างเดียว
รูปหัวไก่
เออว่ะ
<laughs> ไม่ใช่หมานะพี่
เรื่องนี้ไปอีก
อ่าเรื่องข้างบนอ่า
เออข้างล่างหาหาเรื่อยๆซ้ายขวาหน้าหลังพี่เออขวาขวาขวาดูดิ
อ่ะลองดู
นี่ไงแม่ไก่เนี่ย
เออนี่ไงว่าแล้วนี่ไง
อ่า
ไปหาลูกไปเดี๋ยว
บ้า
แม่ง
เดี๋ยวพาไปหาลูกก่อน
ห้าร้อย
กูเกลียดไก่
ห้าร้อย
มาหาลูกเร็วว่าไงวันนี้สบายดีไหมลูกจ๋าสบายดีครับสบายดี
มาแล้วลูกจ๋า ไม่ ไปไหนมาครับเฮีย
แม่ แม่ได้ผัวมายัง
อีนี่
กินแครอทอีกครั้ง
มันบอกให้กินแครอทอ่ะพี่จะกินยังไงก่อน
ข้ามไปเลยข้ามไปเลย
เนี่ยเห็นปะมันโดดข้ามมันโดดข้ามได้ เป้ว
ได้แค่ไหน
เอาอันนั้นเป็นสะพานนะหัวใจเป็นสะพานน่ะลงมาเอาเลื่อนเลื่อนจะลงมา
ไม่ได้ขยับไม่ได้
เออกระโดดโดดไปข้าม
ก็โดดให้ดูแล้วนี่มันได้ไม่ได้นี่
ข้ามข้ามไปเรื่อยข้ามไปเรื่อย ให้แม่งตายไปเลย ให้มันตายให้มันตาย
ดอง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 ยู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 
เออให้มันตายให้มันตาย
เป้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 
เออนั่นแหละสวย
เดี๋ยวทำ
ย้อนย้อนไปละเออ
ดีลาวะไปดีกว่ากู
อืมจบไอ้เหี้ยมันรู้
ว่า
ว่าแต่ว่า
ไอไอไอซอมบี้แบบว่า
แม่งจริง
เดารหัสผ่านให้ได้
error
น่าจะกระจกมาส่องที่เออตัว error หรือเปล่าเลื่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขยับอะไรไม่ได้เลยพี่
เขียนเขียนว่า error เออตัว O หรือตัวศูนย์ไม่รู้นะ
ไม่ได้มันต้องเดาเป็นตัวเลขหรือเปล่าสามเปล่าสามหนึ่ง
ตัวศูนย์นะเป็น
อ่าลองถาม
หนึ่งศูนย์หนึ่งนี่เหรอมันคือตัวเลขอะไรวะเนี่ยตัวหนึ่งเหรอ
เอาเดี๋ยว หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม ผิด
เจ็ดอ่ะเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นเจ็ดแทนเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดสาม เฮ้ย
เออ
เฮ้ยใช่ด้วย
คุณเก่งจังเลยอ่ะคุณเก่งจังเลยอ่ะอ่าช่วยกระต่ายให้มันชนะดิให้ชนะมาดิ
เกิ น ให้มันดูดมาก่อน
ก็แต่ชนะละ
<laughs>
เริ่มควรเริ่มเลย
เริ่มมา มันต้องกดไว้ต้องกดย้ำไว้เพื่อให้ชนะ
เตะเตะขามันนะ
ยังก็แพ้ว่ะกูว่า
ไม่ไม่ดึงดึงท่านใจมาใกล้ๆก็ได้
ไม่ได้ขยับไม่ได้ขยับไม่ได้
อ่ะมึงกดเลยรัวๆเลย
ดึงกระต่ายก็ไม่ได้
เขย่า
ไม่ตอน
เขย่า กลับ
เขย่า
ตอนก่อน
หัว
แล้วก็ความ
ตอนก่อนวิ่งไปสะดุดขามาดิ
มันจะไปยังไงอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ
นี่กดหยุดแม่งเลยเนี่ย
เอออย่าเลย
ตัวทีว่าตัวทีว่าไอ้หนู
เอาไว้ว่า
พี่ไปกันนะหนูนะใกล้เข้าแล้วนะหนูนะ
สรุปว่าวิ่งเข้า
เก่งมาก ไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs>
เนี่ยแม่งม้าแม่งเหลี่ยมเราอ่ะ
นี่กดไว้เลยกดไว้เลยกดไว้เลย เรียบร้อยชนะโค่นล้มโบลิ่ง
เขย่า
กระยาวกระยาวกระยาว
โบลิ่งเนี่ยไม่ชอบกินไก่
เขย่า
กระยาว
ไป
โบลิ่งกินแต่ของดีๆกินแต่ละไม้ไม่ได้มันกินยาอี
เขย่าเขย่า
เขย่านะ
กระยาวกระยาว
เขย่าไม่ได้ครับเขย่าไม่ได้ครับ
เข ย่า เออเอ๊ะแปลว่าแปลว่าเอาไปที่อื่นดิโบลิ่งโยนไปที่อื่น
นี่นี่นี่ปุ๊บนี่เห็นปะ
คืออะไรอะ
ที่มันใส่ตัวเองไงพี่
โบลิ่งอ่ะโยนแบบว่าข้างๆเออเออเฉียงเฉียงอ่ะเฉียงเฉียงหน่อยไม่ต้องตรงกลาง
ข้างๆนะเฉียงๆนะเฉียงๆนะ ไป
โอ้โหเฮียไม่ใช่โบลิ่งของจริง
<laughs>
เลื่อนๆอ่ะตอนไหลอะ
กดตรงโบลิ่งอ่ะกดกดโบลิ่งเลยแล้วก็
เออตรงพอพอปล่อยลูกไปก่อนลงมาลิงชนเลย
ลูดเลย เออปล่อยเลยว่าปล่อยแล้วเขย่า
อ๋อคือแบบปล่อยแล้วเขย่าอย่างเงี้ย
ลองเลย
ยุ่งยากกันไว้ <laughs> ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่เกิดอะไรขึ้น
เป็นเป็นตอนนี้เป็นแล้วผมอ่ะ
อ่า
เป็นแล้วบวม
ไป
ขยายโบลิ่งนะ
ขยายลูกดี
เออขยายได้ปะเอ้ยนี่ว่าแล
นี่ไง
โอ้โห
้วว่าแล้ว
เอ้ ย
ว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้แม่งฉลาด
โอ้ยเหี้ยคุมยากชิบหายเลยขยาย นี่ไงเนี่ยเรียบร้อยแตกหมด
โอ้โหความโง่บังเกิด
เออไม่ใช่แล้วไม่ใช่นี่แหละไม่ใช่แล้วแสดงว่าไม่ใช่ขยาย
กูจะบวมสมองบวมเพราะไอวินนี่แหละ เอออีกรอบหนึ่งไปบวมจริง
เป้งโอ้ย
โอ้มีการฉีด
เหลือ
มึงนาย
อื้อหือ
โอ้โห
วินอ่ะ
ตรงกลางอ่ะพี่ชายเนี่ยแค่
เหลืออีก
เอาลูกตาไปล้างแฟบไป
ขยายเฉยขยายไปเลย
อีกสองอันนู่นน่ะอู้
พี่วิลเลบอรี่ของจริงนี่ไม่น่าจะชนะกันหรอก
ไป เหลืออันเดียว
ไอ้เนี่ย
เออ
มึง
ไม่พี่มันคุมยากมันคุมยากมันขยายได้ก็จริงแต่มันคุมยากพี่
คุมมึงไอ้ยาก
พี่คุ้มก่อนพี่ค่อยโยน
เอ่อได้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 อู้ยากเลยเนี่ย
เออนี่ได้แล้วเนี่ย
ง่ายๆเองนี่
จบ
กดผีเสื้อบนหัวข้อ
ได้เอาหัวข้อ
หัวข้อไว้ล่างอ่ะเข้ามาหัวข้อไว้ข้างล่างอ่ะ
เออ เออเป็นหัวข้อแทนอ่ะ
พี่ผมหัวบวม
เอานั้นมาเอาจดลงมาไว้ใต้ไว้ใต้ผีเสื้อไว้ใต้ตัวผีเสื้อเลยอะแล้วก็กดคำว่าแล้วกดกดตัวผีเสื้อแทนอ่ะไม่ต้องไปกดไม่ต้องกดตัวอักษรเออ
อ๋ออ๋อโอ้ข้อนี้ง่ายเกินไปวะ
นั่นละ
แล้วไปกดตรง
<laughs> วางรูปภาพในกรอบที่กำหนด อ่าเอาแบบ
อ่าวาง
เฉยๆนะแบบเฉยๆนะ
อ่าวาง
อ่าไม่ยอมให้กูวางด้วยเลื่อนออกเองด้วยอย่าดื้อดิน้องคนอื่นเขาเข้าไปหมดแล้วมามา อืม
อืมเอาสีเหลืองข้างบนขึ้นไปวางไว้ตรงนั้นดิไว้ในกรอบสีแดงอ่ะ
เออสีแดงเอาวางไว้ตรงสีแดงอ่ะเออวางไว้ใน
กรอบสีแดงอ่ะ
อืมขยาย
กรอบสีแดงสีสีเหลืองไว้
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ใช่ใช่
สีสีแดง
อ่าโอเคสวย
เอาดิ อ่า วาดมาทำไมข้างข้างล่าง
<laughs> วาดไปทำไม
อยากจะรู้ไอ้ยอยากรู้จริง
<laughs> กินเค้กได้ยังไง ลงมานี่ดีก็มาง่ายๆนี่ อะไรนะก็มาฝั่งนี้ไงโอ้
เลื่อนไม้อันล่างออกได้ไหมอันขวา
ได้ดีได้ดีแต่มันจะไม่ได้พี่
เออแล้วให้มันลงมาเลยทีนี้โดดลงมาเลย
เออ ง่ายๆข้อสุดท้ายของคลิปนี้เราคลิปหน้าเราจะมาต่อกันนะครับคือมันมีผสมกับของเก่ากับของใหม่นะครับผสมกันนะแต่คลิปหน้าน่าจะแบบใหม่ล้วนๆแล้วผมคิดว่านะใส่น้ำให้เต็มถังมันรั่วไงเราเอา
ถังมันรั่วอยู่อะต้องปิดก่อนอ่ะ
ๆเออน้ำมาปิดอ่าเทปปิดแล้วก็มา
เทปปิดไง แล้วก็ใส่นี่ นะเอาฮะมันไม่ยอมอ่ะมันไม่ยอมเอานี่เอากระดาษหนังสือพิมพ์
อันนี้ปิดปุ๊บแล้วเทปปิดต่อ
เออบอกเรานี่ปิด
อันนี้ปิดปุ๊บแล้วเทปปิดต่อแล้วก็อันนั้นทุบอันนั้นทุบ
ปิด ทุบทุบเพื่ออะไรนะ นี่เอาเอาใส่โอ่งดีกว่าเออ
เอาใส่ เออเออใส่โอ่งนี่แหละ
ไปทำมันนั้นทำไมวะ
<laughs>
แล้วจะไปทำถังทำไมวะ
เอาใส่โอ่งดีกว่าอย่าไปใส่ถังดิ
ใส่น้ำไม่เต็มถัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันจะเขียนโจทย์มาว่าถังทำไมวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่จบมันยังไม่จบ
ก็ถังไงใส่น้ำเต็มถังอ๋อเอาถังอะใส่ในโอ่ง
เออแล้วก็ใส่ในโอ่งไปเลยเออนั่นแหละได้แล้วทีเนี้ยเต็มแล้ว
บ้านไหนมันสวยใส่น้ำอย่างนี้วะ
<laughs> ฝักเอาละครับนะคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้นะครับอาจจะมีด่านเก่าๆบ้างแต่บางคน
ตายเถอะ
บวมครับบวม
บางคนเขายังไม่รู้นะครับส่วนผมอ่ะก็มีรู้ไปบ้างแต่หลังจากเนี้ยในคลิปต่อไปนะครับน่าจะไม่รู้รู้น้อยแล้วนะครับ
เพราะเพราะเล่นกันไม่ถึง
อ่าเพราะเรื่องนี้ไม่ถึงแล้วมันอัปเดตมาด้วยพี่เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ